สวยแหมเปิดมาถึงก็ได้เลยว่ะมันได้รูปแบบนะแหมลงยาวๆแบบนี้มันชื่นใจไงอารมณ์มันต่อเนื่องอารมณ์มันต่อเนื่องลงมาลงมาแบบนี้ตามหลักตามสูตรลงมา กริ๊งนี่ไง
มาแล้วมาแล้วนะก่อนที่เราจะไปรับชมนะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกยังไม่มีบัญชีเทรดนะก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะหรือที่โพสต์ปักหมุดนะก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งหรือสมัครได้เลยนะที่รายละเอียดใต้คลิปสำหรับใครที่กดในมือถือนะมันจะเด้งไปที่หน้าจอของการติดตั้งก่อนนะเราก็ติดตั้งเข้ามาในเครื่องนะแล้วเราก็ไปสมัครได้นะแนะนำให้ใช้เป็น Gmail นะก็จะสะดวกที่สุดก่อนที่จะไปรับชมอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วและสนใจอยากจะเรียนเทรดกับโปรนะก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็ขึ้น QR code ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็สแกนมาสอบถามได้เลยนะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะเดี๋ยวไปสอนการตั้งค่าติดตั้ง indicator ตัวที่ใช้ในคลิปก่อนนะโดย indicator ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว SMA 5 หน้าตาสำหรับใครที่ติดตั้งโปรแกรมหรือดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งแล้วเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะได้หน้าจอที่เป็นกราฟเส้นตรงนี้ก่อนให้ไปที่ซ้ายมือของจอเนาะไปที่ประเภทกราฟเมื่อมาที่ประเภทกราฟเสร็จแล้วมาที่แท่งเทียนแล้วเราก็ติ๊กที่แท่งเทียนไปเลยนะเมื่อกราฟเป็นแท่งเทียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นแท่ง5วิอยู่นั่นก็คือทุกๆ5วิเนี่ยจะเกิดแท่งเทียน1แท่งแต่อย่างในคลิปเนี่ยเทรดแท่ง1นาทีนะให้เรามาเปลี่ยน time frame ของคลิปก่อนนะให้มาซ้ายมือจอเหมือนเดิมแล้วมาที่5วิตรงนี้นะคลิกเข้าไปเราก็จะเจอหน้าต่างของช่วงเวลาของแท่งเทียนและใครที่มีตรงนี้ติ๊กอยู่ให้กดออกด้วยนะปรับขนาดอัตโนมัติเนี่ยเมื่อติ๊กออกเสร็จแล้วให้มาที่1นาทีเราก็จะได้ตัวแท่งเทียน1นาทีมาเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมา indicator มาที่เดิมเลยซ้ายมือล่างของจอมาที่ตัวชี้วัดแล้วมาที่ moving average ตรงนี้นะเลือกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่เส้นค่าเฉลี่ยถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะขึ้น moving average เหมือนกันเนาะก็กดคลิกเข้าไปปั๊บเราก็จะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าของ MA มาแล้วเนาะระยะเวลาเราตั้งที่ 5 ประเภทก็เป็น SMA ก็สีสันอะไรแบบนี้ใช้ได้หมดเลยแต่ส่วนใหญ่และโปรก็จะใช้สีเขียวเพราะว่ามันเหนียวซับนะแล้วก็ความหนาของเส้นอะไรแบบนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยแต่ก็ใช้แบบเบื้องต้นก่อนเลยนะต่อมาเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานแค่นี้เราก็ได้ SMA 5 สีเขียวเหนียวซับสดใสของเรามาแล้วนะวิธีการทำงานของมันนะก็คือ ไว้ดูเทรนถ้าแท่งเทียนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่เหนือเส้น SMA เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยกราฟจะเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าส่วนใหญ่แท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น SMA แบบนี้เทรนในตลาดตอนนี้ก็จะเป็นขาลงนั่นเองเนาะต่อมาอีกเทรนหนึ่งก็คือถ้าแท่งเทียนเนี่ยวิ่งพาดไปพาดมาเนี่ยปุบปับปุบปับแบบนี้ข้ามไปข้ามมาที่เส้นเนี่ยก็แสดงว่าเป็น sideway พอเรารู้เป็น sideway เราอาจจะตีกรอบแนวรับแนวต้านบนล่างแล้วหาจุดเข้าได้ ก็คือไว้กรองแนวไว้กรองเทรนนั่นเองนะตัว SMA 5 ได้ดูเทรนด้วยว่าเราอยู่ในจุดไหนของตลาดไงเหมือนตอนนี้กราฟเป็นเทรนขาลง เรามองมาปุ๊บเรารู้เลยใช่ไหมเพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น SMA เราก็อาจจะหาออเดอร์หรือโอกาสในการที่ว่าจะกดลง เพราะว่าตอนนี้ตลาดเป็นเทรนขาลงเนาะ อันนี้ไว้ดูประมาณนี้นะตัว SMA 5
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มาแล้วมาแล้ววันนี้โปรมีทุนอยู่100เหรียญนะเราก็มาเทรดกันเช่นเคยนะทุน100เหรียญเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้โปรจะไปจบที่เท่าไหร่นะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวดูกราฟไปก่อนเรื่อยๆนะอันนี้คู่ EU นะ EU เดี๋ยวตีแนวตรงนี้ก่อนเฮ้ย PA สวยว่า PA สวยว่ามาถึง PA สวยว่าโอ้ยมี reject เอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปขอให้ติดบนนี้โอเคโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นขอให้ติดข้างบนแนวให้ติดบนแนวโอเคสวยเจ๊กเกอร์โอ้ยสวยนี่มันต้องมีจังหวะสวยๆวันนี้แหละมันต้องติดข้างบนหน่อยนะมันถึงจะแบบปลอดภัยอะไรแบบนี้ไงลงมาแล้วลงมาแล้วนี่แหละนี่แหละลงมาเลยลงมาเลยแหมเปิดมาถึงก็ได้เลยว่ะมาถึงมันได้รูปแบบนะเอ้ยเอ้ยลุ้นระทึก นี่ลงยาวๆแบบนี้ <laughs> แหมลงยาวๆแบบนี้มันชื่นใจไงไม่ต้องมาเจ้า โอ้โหอุตส่าห์ชื่นใจลงมาก่อนลงมาก่อนอย่านะอย่านะเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะเอ้ยเอ้ยไอ้ยาโอ้โหโอ้โห เกือบตายกูเกือบตายดีนะมันยังลงมาต่อดีนะได้ราคาดีโอ้สวยสวยงามที่สุดเลยในออเดอร์นี้นะแหม43เหรียญเว้ยมาถึงยังไม่ทันอะไรเลยประเดิม trend line ระยะสั้นโอ้ทะลุทะลุทะลวงทะลุทะลวงอีกแล้วทะลุทะลวงอีกแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นมานะโปรจะกดลงให้เฮ้ยขึ้นมาอีกรอบก่อนขึ้นมาตัดขึ้นมาตัดเร็วเร็วเร็วโอ้หมดเวลาว่ะโอ้ยระฆังหมดยกซะก่อนไม่นั้นแหละปล่อยมันน็อกอีกสักหนึ่งหมัดทรงดีมาแต่ไกลเลยมาถึง <laughs> ทรงดีมาแต่ไกลเดี๋ยวเปิดคู่เงินให้มันครบๆก่อนนะเปิดคู่เงินครบๆแล้วเราค่อยไปรุยใหม่ตีแนวไปเรื่อยๆ UJ ตรงนี้แนวรับว่ะแนวรับเว้ยไอ้ย่าตีที่เนื้อก่อนโอเคสวยงามไอ้ย่าตรงนี้แนวรับมีการอ่อนแรงมีการอ่อนแรงแน่นอนอ่อนแรงไหมรอให้จบก่อนถ้าอ่อนแรงเนี่ยโปรว่านะน่ากดขึ้นที่สุดไอ้ย่าปิดบนแนวด้วยแบบนี้โอ้มี reject ชัดเจนตรงนี้มีแนวซ้อนนิดนึงเดี๋ยว รูปแบบมันได้มันต้องโดนแล้วล่ะลงมาอีกหน่อยเจ๊กเกอร์เจ๊กเกอร์เจ๊กเจ๊ก
ไม่แจ็คเกอร์โอเคกดนี่สวย สวยงามที่สุดไอ้ยารูปแบบสวยว่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก่อนดาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอ้ทะลุแล้วอ่ะทะลุทะลวงว่ะทะลุทะลวงว่ะ อ๋อลุ้นระทึก โอ้ยเอ้ยขึ้นมาก่อนนะเอาแรงซื้อไปไหนหมดวะแรงซื้อไปไหนหมดต้องมาแล้วนาทีเนี้ยมาเลย10 วิสุดท้ายต้องมาแล้วแรงซื้อ ไอ้ยา เอ้ยขึ้นไปก่อนโอ้ย โอ้ ไม่เห็นคุณเลยโอ้ แหมแพ้ว่ะหงุดหงิดว่ะเฮ้ย โดนไปดอกนี้จุกเลยจุกเลยจุกจริงๆอันนี้เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ดีใจไม่ทันเท่าไหร่เลยไม้แรกชนะไม้สองมาก็แพ้แล้วอ่ะโอ้ตายเอ้ยแนวรับเอาไม่อยู่ว่ะกดลงนี่กดลงแม่งเลย เอ้ยกดลงก่อนกดลงก่อน เอ้ยเอ้ยโอเคลุ้นระทึก อารมณ์มันต่อเนื่องอารมณ์มันต่อเนื่องลงมาลงมา โอเคสวยโอ้โหลงมาอีกลงมาอีกอย่าอยู่ตรงนั้นนะโอเคลงมาแบบนี้แหละแบบนี้แหละตามหลักตามสูตรตามหลักตามสูตรโอเค โอเค ลงมา กริ๊งนี่ไงสวยสดใสเป็นไงได้43เหรียญอันนี้ต่อเนื่องไงมันต่อเนื่องจากไอ้นี่ไงการเข้านะอันนี้มาแล้วเนี่ยกดลงนี่กดลงแล้วแล้วกดลงแล้วแล้วมันต่อเนื่องมันต่อเนื่องแป๊บนึงอารมณ์มาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเดี๋ยวกูจะเบิ้ลให้ขึ้นมาตอนนะขึ้นมาขึ้นมาโอเคกดนี่เอา ตายห้องแล้วโอ้ตายฮะตายห้องแล้วโอ้โหตายแล้ว โอ้ยจะเบิ้ลให้ราคาดีๆโอ้ยลงมาดีติดใต้แนวแบบนี้ต้องลุ้นระทึก ในออเดอร์ ในออเดอร์นี้แบบเอาแบบต่อเนื่องเลยคู่เงินนี้ UJ โอเคลงลงลงแบบนี้โอเค โอเคลงมาลงมา สวยสวยที่สุดสวยที่สุดไอ้ จุ๊บนี่ต่อเนื่องบอกเลยแบบนี้เขาเรียกว่าต่อเนื่องชนะแบบต่อเนื่องเป็นไงล่ะอารมณ์มันต่อเนื่องไง student นะในคู่เงินนี้อารมณ์มันต่อเนื่องมันก็ต้องจัดแบบต่อเนื่องอะนะไอ้ คู่ UJ นี่จัดเลยว่าเข้าแบบต่อเนื่องเลย 2-3 แท่งติดต่อกันอะไรแบบนี้ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีเป็นไงก็ต้องอย่างนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นการเข้าออเดอร์ของวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโปรใช้เหตุผลอะไรในการเข้าว่างแต่ละออเดอร์นะก็เดี๋ยวไปดูกันเลย student ในช่วงวิเคราะห์วิเคราะห์มาในช่วงวิเคราะห์วิแคแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคู่แรกนะคู่ EU นะยังไม่ทันได้เปิดคู่เงินอะไรเลยนะก็ได้ออเดอร์ซะแล้วอย่างแรกเลยเรามาดูแนวก่อนว่าโปรใช้แนวอะไรในเราจะเห็นนะไอ้ตรงเนี้ยราคาเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมแทนที่มันจะต้องเปิดตรงนี้ดันกระโดดมาเปิดข้างล่างนี้เลยนี่ข้างล่างตรงนี้เลยก็แสดงว่ามันเป็น gap กระโดดเราสามารถถ้าเราจะตีแนวเนี่ยเราสามารถตีจากเนื้อตรงนี้จนมาถึงเนื้อแดงตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันจะมีการอ้างอิงกับตัว
แดงนี้กับไส้ตรงนี้นะมันพยายามกลับขึ้นไปเนาะแล้วตรงนี้มีแรงขายอยู่พอมีแรงขายอยู่เนี่ยพยายามราคากลับขึ้นมาปุ๊บก็โดนแรงขายเนี่ยตกกลับลงมาเขาไม่ให้ผ่านนะก็จะดันราคาลงมาในจุดนี้นะโปรเลยอ้างอิงจุดนี้และต่อมาเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันกลับขึ้นไปพอราคามันกลับขึ้นไปจนมาถึงแนวเนี่ยแท่งเทียนก็เกิดการอ่อนแรงเนี่ยแท่งนี้เนี่ยพยายามกลับขึ้นมาแล้วมาชนปุ๊บพอเจอแรงขายที่มีอยู่บริเวณแถวๆเนี้ยมันก็อ่อนแรงนะเป็นแท่งโดจิหรือว่าเป็นการลังเลนั่นเองพอลังเลเสร็จแล้วแท่งถัดมาก็เป็นแท่งสีแดงหรือว่าแรงขายก็ไม่ผ่านแนวนี้ไปได้แสดงว่าแรงขายเนี่ยเข้ามาแล้วพอ3แท่งเนี่ยรวมกันมันก็จะเป็นรูปแบบ evening star นะก็เป็นรูปแบบ PA อย่างหนึ่งที่แสดงการกลับตัวของราคาว่าถ้ามันมาถึงที่แนวต้านมันก็จะสามารถกลับตัวลงมาได้พอแนวเราได้แล้ว PA เราชัดเจนแล้วเนาะต่อมาในราคาเนี่ยตอนราคามันเปิดเนี่ยราคามันจะเปิดจุดนี้โปรขีดสีขาวไว้เปิดจุดนี้เนาะมันจะอยู่ใต้เส้น SMA ไอเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือเส้น SMA มันอยู่ใต้เส้น SMA แล้วก็อยู่ใต้แนวพออยู่ใต้แนวเนี่ยโปรขีดถึงแนวนี้ด้วยเลยนะนี่แนวต้านย่อยตรงนี้นะก็แล้วราคาเนี่ยมันเปิดอยู่ใต้แนวอยู่ใต้เส้น SMA ก็ชี้ชัดแล้วว่าเอ้ยราคามันผ่านไปไม่ได้เนาะโปรก็เลยรอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นมาที่แนวก่อนแล้วมี reject เนาะแต่ตอนเข้าออเดอร์เนี่ยราคามันขึ้นมามี reject แล้วแต่โปรมองว่าถ้ากดแล้วมันมาติดอยู่ใต้แนวอะไรแบบนี้มันไม่ปลอดภัยโปรก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปในโซนที่โปรคิดว่าปลอดภัยก่อนถึงจะเข้าออเดอร์นะพอมันขึ้นมาแล้วมีการดีกลับของราคาก็คือแรงขายเนี่ยเขาปฏิเสธไม่ให้ผ่านก็ทำให้โปรเข้าออเดอร์นี้ไปนะในออเดอร์แรกนะก็ได้มาในออเดอร์นี้ก็ 43เหรียญจุด50ด้วยรูปแบบนี้เลยในการเข้าต่อมาในคู่ UJ นะ UJ อันนี้ในตามหลักเลยเนี่ยแนวนี่ก็แนว basic เลยก็คือตีที่ไส้แล้วก็ตีที่เนื้อนะก็ไส้สีแดงนี้ลงมาต่ำสุดแล้วนะแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่เนื้อปั๊บเราก็ได้1แนวเป็นโซนไว้ใช่ไหมต่อมาเนี่ยแรงขายเนี่ยพยายามลงมาเป็นแท่งสีแดงเนาะต่อมาก็เกิดเป็นแท่งสีแดงเหมือนกันแต่ให้เราดูสังเกตลักษณะ2แท่งนี้คือแท่งสีแดงแท่งก่อนหน้าเนี่ยแข็งแรงแต่พอมาเจอแนวตรงนี้ที่เราคาดการณ์ว่ามีแรงซื้ออยู่หรือว่ามีแนวรับอยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นแท่งอ่อนแรงนั่นเองตอนแรกเขามั่นใจที่จะลงแล้วตอนหลังเปลี่ยนเป็นลังเลเป็นแท่งโดจิแล้วเนื้อของแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาปิดอยู่บนแนวแบบนี้เนาะก็แสดงว่าเขาไม่ผ่านก็คล้ายกับทฤษฎีกับออเดอร์แรกนั่นแหละแต่อันนี้จะเป็นตัว basic มันไม่ได้เป็นแบบตัว PA เนาะก็เกิดการอ่อนแรงก็แท่งต่อมาเนี่ยโปก็รอเหมือนเดิมรอให้ราคาเนี่ยมันเปิดอยู่บนแนวใช่ไหมพอเปิดอยู่บนแนวปุ๊บโปก็รอให้ราคากลับลงมาก่อนแล้วก็มีจังหวะดีดกลับของราคานั่นคือแรงซื้อดีดราคาขึ้นไปโปก็จะเข้าเพราะว่ามันมีสัญญาณตัว reject มาแล้วพอมีสัญญาณตัว reject มาแล้วเนี่ยโปก็รอให้มันดีดปุ๊บโปก็เลยเข้าออเดอร์นะปรากฏว่าแพ้ว่ะ student นะมาดูว่าเอ้ยทำไมราคามันถึงแพ้อะไรแบบนี้นะหนึ่งคือเทรนตอนนี้เทรนเป็นขา ลงเราก็จะดูจากยอดได้เลยว่ายอดเนี่ยยอดมันก็ทำต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆก็เป็นเทรนขาลง low ก็ทำต่ำลงมาเรื่อยๆก็พอราคามันเป็นเทรนขาลงเทรนหลักของมันว่าเอ้ยพร้อมที่จะลงและในโซนตรงนี้บวกกับตรงนี้เป็นแนวซ้อนอยู่ดันราคาไม่ให้ผ่านลงมาได้เนาะบวกกับเทรนด้วยก็เลยทำให้ราคาเนี่ยหลุดตรงนี้ไปได้แนวรับตรงนี้ไม่สามารถรับไหวก็เลยทำให้แพ้ในออเดอร์นี้นะเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยเราเข้าตามรูปแบบแล้วนะมันก็ยังมีโอกาสแพ้บางครั้งในการเข้าตามรูปแบบปุ๊บแต่ปัจจัยอย่างอื่นในตลาดมันไม่อำนวยก็ทำให้เราแพ้ได้ในบางออเดอร์ที่แบบเราเข้าถูกต้องแล้วอันเนี้ยพอเรารู้เช่นนี้แล้วนะเราก็ต้องแค่บริหารเงินให้ดีไม่ควรเข้าด้วยเงินทั้งหมดในพอร์ตในออเดอร์เดียวอะไรแบบนี้เป็นการ martingale หรือ all in อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์ชนะมันไม่ 100% อยู่แล้วนะอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะออเดอร์ต่อมาก็แนวเดิมเลยนะ <laughs> แนวเดิมที่เข้าเลยใช้แนวเดิมตรงนี้แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นไงเทรนเป็นขาลงอันนี้เราจะต้องมองภาพกราฟที่เป็นแท่งเทียนให้เป็นกราฟเส้นด้วยว่าทำไมถึงเข้าในออเดอร์นี้นะอย่างแรกโอจะวาดกราฟเส้นให้ดูก่อนถ้าแท่งเทียนตอนนี้ที่วิ่งอยู่เนี่ยตอนเป็นกราฟเส้นมันเป็นรูปแบบยังไงเนาะเมื่อเราวาดเป็นกราฟเส้นแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวกราฟเส้นเนี่ยเป็นไง new high new low ชัดเจนเลยจุดสูงสุดของมันเนี่ยจะต่ำลงมาเรื่อยๆจุดต่ำสุดของมันก็จะต่ำลงมาเรื่อยบวกกับเทรนเป็นขาลงเนาะแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นเทรนขาลงปุ๊บไอตัวแท่งเทียนแท่งเนี้ยมันก็เป็นสีแดงใช่ไหมมันก็ทะลุลงมาที่เราเข้าแล้วเราแพ้แต่พอมันทะลุลงมาปุ๊บมันทิ้งไส้ลงมาพอทิ้งไส้ตรงเนี้ยปุ๊บในกราฟภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจุดที่ต่ำที่สุดในกราฟชุดนี้คือไส้สีแดงของแท่งเทียนแท่งสีแดงแท่งใหญ่อันนี้นะอันนี้คือจุดต่ำสุดแล้วต่อมาเนี่ยไอ้แท่งที่เราเข้าแล้วแพ้เนี่ยมันก็มาทำจุดต่ำสุดใหม่ก็คือเป็น new low นั่นเองเนาะพอเป็น new low ก็แสดงว่าตอนนี้มันเกิด new low ใหม่แล้วบวกกับเทรนขาลงด้วยนะอันนี้ก็ถามว่าเข้าเลยได้ไหมก็ต้องรอให้ราคากลับขึ้นไปที่แนวก่อนพอกลับขึ้นไปที่แนวแล้วมี reject หรือว่าการดีดกลับของราคาหรือว่าการยืนยันว่าแรงขายเนี่ยไม่ยอมให้แรงซื้อขึ้นไปได้เนาะโปก็เลยเข้าออเดอร์ในออเดอร์นี้นะก็จะเป็นแท่ง new low นั่นเองโปก็เลยตามแรงในออเดอร์นี้ไปนะในออเดอร์ที่ 3 ต่อมายังอยู่ในคู่ <laughs> UJ จุดเดิมแนวรับมาจากตรงไหนแนวรับมาจากตรงนี้ที่เดิมที่เดิมเลยเมื่อกี้ก็ทฤษฎีเดิมเลยอันนี้จะเป็นรูปแบบ basic rejection ตามเทรนเลยอันนี้เข้าตามเงื่อนไขครบเลยก็คือเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวรับเป็นแนวรับอยู่พอเป็นแนวรับเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันก็จะทะลุแนวลงมาพอแท่งนี้ทะลุลงมาเกิดไอ้แท่งนี้แท่งนี้ก็คือแท่งที่เราเข้าก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็คือราคาเนี่ยพยายามที่จะกลับขึ้นไปเนาะแรงซื้อเนี่ยพยายามจะกลับขึ้นไปแล้วแต่ด้วยบวกกับที่ว่าเทรนในตลาดตอนนี้เป็นอะไรเป็นเทรนขาลงคนในตลาดก็ไม่ยอมให้ราคาแพงไปมากกว่านี้ก็จะดันราคาลงมาเนาะพอมันดีดกลับลงมาเนี่ยเนื้อแท่งเทียนเนี่ยก็จะปิดอยู่ใต้แนวก็จะกลายเป็นแท่งยืนยันให้เราแล้วว่าราคาในตลาดเนี่ยเขาไม่ยอมให้ราคามันแพงไปมากกว่านี้หรือไม่ยอมให้แรงซื้อขึ้นก็เลยลงมาปิดอยู่ใต้แนวแบบนี้ก็เลยเป็นแท่งยืนยันให้เรานั่นเองทีนี้เราก็ต้องรอให้แท่งเทียนเนี่ยกลับขึ้นไปที่แนวเนาะแล้วเรา บวกอย่างที่เราบอกนะแท่งเทียนเนี่ยถ้ามันอยู่ใต้เส้น SMA 5 เนี่ยก็แสดงว่าเทรนเป็นเทรนขาลงใช่ไหมอันนี้ก็เลยรอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปแล้วตัดกับ SMA ใช่ไหมแล้วมี reject โปรเลยกดเข้าในไม้แรกในออเดอร์นี้นะพอกดลงปุ๊บราคาเนี่ยยังกลับขึ้นไปเนาะ <laughs> แล้วโปรเลยแบบ ขอย้ำอีกสักครั้งขอย้ำอีกสักหนเนาะในการกดก็กลับขึ้นมาแล้วมี reject เนาะโปรก็กดย้ำอีกออเดอร์หนึ่งแต่ด้วยความผันผวนนะเนาะต้องบอกก่อนว่ามันเกิดการผันผวนนะราคาก็ดีด ลงมาปิดอยู่ใต้แนวก็เริ่มไม่ปลอดภัยในออเดอร์นี้เลยนะใจตุ้มๆต่อมๆหน่อยแต่บวกด้วยที่ว่าเฮ้ยเทรนเป็นเทรนขาลงทำให้ออเดอร์นี้ชนะไปในครั้งนี้นะก็เลยชนะมาได้ทั้ง 2 ไม้เลยในออเดอร์นี้ก็เท่ากับเราลงไป 100 เหรียญในออเดอร์นี้นะชนะทั้ง 2 ออเดอร์เลยก็ได้มาที่ 87 เหรียญนะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าในวันนี้นะเทรดไปทั้งหมด 4 ออเดอร์นะแต่ออเดอร์สุดท้ายมีเบิ้ลเนาะมีเบิ้ลก็ชนะไปทั้งหมด 3 ออเดอร์นะชนะ 3 ออเดอร์แพ้ไป 1 ออเดอร์ก็ทุนเราเริ่มที่ 100 เหรียญนะจบที่ 224 กำไร 224 ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 4,200 เนาะคิดตามค่าเงินช่วงนี้ก็ประมาณ 4,200 4,300 ราวๆนี้เนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวในการเข้าวันนี้ก็เข้าไม่เยอะเพราะว่าได้ออเดอร์ติดๆกันเลยก็ใช้เวลาไม่นานนะในการเข้าออเดอร์วันนี้
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดนะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วกรอกอีเมลกับรหัสผ่านเท่านี้ก็มีบัญชีเทรดและหรือว่าจะกดที่ปักหมุดก็ได้นะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ข้อความใต้คลิปนี้นะเมื่อสมัครอะไรเสร็จแล้วก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากจะเรียนเทคนิคเทรดกับโปรนะก็นี่เลยขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็สแกนมาได้ที่ QR code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ @PRO BEAR นะ student เท่านี้ก็มีไลน์ไว้สำหรับติดต่อสอบถามเงื่อนไขการเรียนกับโปรแล้วนะ student นะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.